ได้ยินแต่เสียงปลาครับ จุ๋มจุ๋มจุ๋มอ่ะ ลองมายามหนูกลางคืนครับมื้อนี้ ใส่ไปนี่ประมาณสามหลังครับ โอ้หลังแรกตั้งยังตั้งอยู่ครับ อ่ะยังเห็นเหลื่อมๆอยู่ โอเคหลังที่สอง ครับเบิ้งครับ อืมนี่ครับ นี่ครับใส่ขางสาเพิ่นหู เสียงปลาครับปักคักเลย อ่ะไปเบิ่งครับปุ่น หลังที่สามครับเป็นไงเนาะ มือนี้จะส่งคือป่ะครับ เหมือนกันครับ เป็นทรงมุนๆ อ้าว นะครับ ลักอุ้ย ทิ้งนิดทิ้งนิดครับ สงสัยหนูเหรอครับนี่ ฮะ ทิ้งนิดครับ โอ้โอ้เห็นลักแล้วเห็นลักแล้วครับ นี่ลักนี่ลักโอ้ เกี่ยวไปยังไงน้องบัดนี้เป็นไงครับ โอ้ โอ้เห็นแล้วครับโอ้ รุ่นนุ่มๆครับ โอ้ ประมาณสองสามขีดครับนี่ เอาโอเคครับหมานครับเก็บครับนี่ โอเคโอเคแรงนี่หมานแล้วครับ โอเคครับเก็บครับ